ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง 3 ฮานอย ของอาจารย์นิวัฒน์ วันที่ 4 ธันวาคม 2568 แนวทาง 3 ฮานอยวันนี้วิ่งรูด 5 กับ 7 ฝัน 5 เจาะ 52 54 58 71 74 และ 78 ตัวเน้น 51 ชุด 3 ตัวตัดเล่น 151 และ 570 ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์นิวัฒน์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ